ข้อมูลทั่วไปของจังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้วตั้งอยู่ภาคตะวันออกของประเทศไทย มีประชากรในพื้นที่จังหวัดสระแก้วรวมทั้งสิ้น 561,975 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 9 อำเภอได้แก่ 1. อำเภอเมืองสระแก้ว 2. อำเภออรัญญประเทศ 3. อำเภอตาพระยา 4. อำเภอวัฒนานคร 5. อำเภอวังน้ำเย็น 6. อำเภอคลองหาด 7. อำเภอเขาฉกรรจ์ 8. อำเภอโคกสูง และ 9 อำเภอวังสมบูรณ์ และมี 731 หมู่บ้าน 49 องค์การบริหารส่วนตำบล 16 เทศบาล แบ่งเป็น 3 เทศบาลเมือง 13 เทศบาลตำบล และ 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัด จังหวัดสระแก้วได้ดำเนินโครงการสำคัญของกรมการปกครอง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในส่วนที่ 1 การส่งเสริมสถาบันหลักของชาติเพื่อความยั่งยืน เรื่องโครงการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดสระแก้วได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเป็นประจำทุกเดือน โดยเฉพาะวันสำคัญของชาติ โดยมีผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงมิถุนายน 2565 จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจ รวมทั้งสิ้น 90 ครั้ง มีผู้ร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 9,517 คน เรื่องการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสระแก้ว ได้ดำเนินการคัดเลือกศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ ตามโครงการ 1 จังหวัด 1 ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ โดยรางวัลชนะเลิศได้แก่ ศูนย์เรียนรู้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์การเกษตรและการเพาะเห็ดบ้านบีกริม หมู่ที่ 8 ตำบลคลองทับจันทร์ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ในส่วนที่ 2 อีโดปาเซอร์วิส การยกระดับงานบริการประชาชนเพื่อความยั่งยืน เรื่องอำเภอวิถีใหม่ การพัฒนามาตรฐานการให้บริการประชาชนตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก เพื่อมุ่งสู่การเป็นกรมการปกครองวิถีใหม่ ผ่านการคัดกรองเอกสารใบสมัครขอรับรองมาตรฐานจำนวน1แห่งได้แก่ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอวัฒนานคร ได้รับจัดสรรงบประมาณจากกรมการปกครอง 100,000 บาท การพัฒนาระบบการให้บริการประชาชนในการออกหนังสือผ่านแดน หรือ e-Border Pass ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการขับเคลื่อนจำนวน 2 แห่งดังนี้ 1. ศูนย์บริการออกหนังสือผ่านแดนจังหวัดสระแก้ว ที่ทำการปกครองจังหวัดสระแก้ว กลุ่มงานความมั่นคงจำนวน 100,000 บาท และ 2. สำนักงานออกหนังสือผ่านแดนอำเภออรัญญประเทศจำนวน 100,000 บาท ในส่วนที่ 3 EDOPA Sustainability การสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอเพื่อความยั่งยืน เรื่องแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น จังหวัดสระแก้วได้พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หรือหมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2565 ระดับจังหวัด เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซับมะนาว โดยรางวัลชนะเลิศได้แก่ บ้านค่ายเจริญหมู่ที่ 1 ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้วได้ดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสระแก้ว ภาพรวมทั้ง 9 อำเภอดังนี้ 1. ครัวเรือนที่มีอยู่จริง 152,729 ครัวเรือน 2. ครัวเรือนที่สำรวจได้ 153,013 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100.18 การขับเคลื่อนโครงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดน จังหวัดสระแก้วได้จัดสรรงบประมาณงวดที่ 2 ไตรมาส 3 เดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2565 จำนวน 4 อำเภอชายแดน อำเภอละ 50,000 บาท รวมทั้งสิ้น 200,000 บาท ประกอบด้วย 1. อำเภออรัญญประเทศ ได้จัดโครงการอบรมให้ความรู้กับประชาชนของประเทศเพื่อนบ้าน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบของไทยตามหลักวิถีใหม่ 2. อำเภอตาพระยา ได้จัดโครงการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ชาวกัมพูชา ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอตาพระยา เกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคโควิด -19 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว 3. อำเภอคลองหาด ได้จัดประชุมสร้างความสัมพันธ์และความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และ 4 อำเภอโคกสูง ได้จัดโครงการอบรมให้ความรู้กับประชาชนของประเทศเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบของไทยตามหลักวิถีใหม่ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ข้อมูลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของอำเภอหรือ ITA จังหวัดสระแก้ว ข้อมูล IIT เป้าหมายขั้นต่ำ 100 คน ดำเนินการแล้วทั้ง 9 อำเภอ ข้อมูล EIT เป้าหมายขั้นต่ำ 400 คน ดำเนินการแล้วทั้ง 9 อำเภอ ข้อมูล OIT อยู่ระหว่างการดำเนินการของอำเภอ ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 จังหวัดสระแก้วขอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2565 ข้อมูลณวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ดังนี้ งบดำเนินงาน งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน 219,701,582 บาท 56 สตางค์ เบิกจ่าย 88.69% คงเหลือ 11.31% งบลงทุน งบประมาณที่ได้รับจัดสรร 24,646,100 บาท เบิกจ่าย 54.53% คงเหลือ 45.47% ส่งคืนกรม 1,058,477 บาท ภาพรวม งบประมาณที่ได้รับจัดสรร 244,347,682 บาท 56 สตางค์ เบิกจ่าย 85.38% คงเหลือ 14.62% ส่งคืนกรม 1,058,477 บาท